เฮาคือใจดำแท้คิดไปคนเดียวก็หายได้
โดย
ซ้ำบ่นำมันบ่เอาคนอื่นมาให้เฮาเลี้ยง
โดย
ก็มาเถิมมาปะเฮาบัดสิ
เพิ่นก็กล้าเนาะ
เจ้าของว่าโอ้ยบัดสิแหละเนาะอันชีวิตเฮาบัดสิแหละบาปกรรมหยังเด้เจ้าของคิดคนเดียวนะ
โดย
บาปกรรมหยังเด้เลี้ยงลูกตัวเองแล้วเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยงผัดเมียผัดไปสิหั้นนะคำว่าเออมาเลี้ยงแล้วก็อยู่นำกันบ่คำบ่อยู่กับเอาเงินผากเงินผากทองมาให้เฮาเฮาดูแลลูกแม่นบ่นะเขาก็ไป
อืม กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะและก็แฟนเพจบ่าวจร Channel พ่อแม่พี่น้องจะได้ก็ฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจรในเด้อมื้อนี้บ่าวจรกลับมาหาพอล่ากับน้องเอิญพ่อเนาะพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตพอล่าพ่อเนาะอ่าสบายดีพอ
สบายด
โดีย เป็นอะไรพ่อเรื่องอ่า YouTube ไปฮอดขั้นใดแล้ว
อันพ่อก็บ่ยังบ่เป็นนะ YouTube ก็ดี
อ๋อ
มามันขับเบี้ยวเห็ด
<laughs>
พ่อก็ได้ลงคลิปลงหยังอยู่บ่
ได้ลงอยู่
อืม
จะคลิปแหละลงน่ะ
ประมาณ สี่ห้า คลิปนี่แหละ
โน่ ก็
อ๋อ
อืมได้
ไปถ่ายคลิปอ่าเกี่ยว
แปดคลิป
บ่
แปดคลิป
มีตั้งแต่เอาลงให้เอาลงยาวเอา
คลิป
อืม
ลงสองนาที
อ๋อนี่แบบเพิ่นเอาลงคลิปสั้นเนาะลงสอด
เพิ่นเอาคลิปหยังลงน่ะ
เออคลิปสั้น
ลงหยัง
คล้ายๆคลิปสดมาลง
เอ่อ
อืมพอถ่ายเกี่ยวกับหยังวิถีชีวิตบ่หรือว่า
ถ่ายวิถีชีวิตไปเมื่อไหร่เมื่อหน้านี่แหละ
อืม
ไปอันเมื่อวานนี่ครับอันพาน้องเอิญไปอันเหตุบัตรก็ถ่ายน้ำทางนะ
อ๋อ
อืมเป็นจะได้บัตรแล้วแล้วบ่หรือยัง
บัตรโพล่านั่นแล้วแล้วนั่นจะน้องเอิญพาน้องเอิญไปเหตุบัตรเมื่อวานนี่
อื
อ๋อโดยโดย
ม
แล้วมื้อนี้ไปอีก
โดย
เพราะว่าน้องก็ยังบ่ถึงสิบเจ็ด สิบแปดแล้วเพิ่นบอกว่า
อ๋อ
มีอัน
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองแล้วเอาอันนั้นมาจำตาผู้บ้านแล้วไปเมื่อเช้านี้ไปส่ง
โดยเมื่อวานนี่กับไปสวัสดิ์มื้อนี้ก็ไปอีกเนาะอ๋อเมื่อวานนี้
ไป ไปอีก หากมาฮอด
โดยเมื่อวานนี่พาน้องเอิญไปสัมภาษณ์บ่
แม่นแล้วพาน้องเอิญไปสัมภาษณ์
อืม มื้อนี้ก็ไปอีกเนาะไปแล่นเอกสาร
มื้อนี้ไปอีก ไปแล่นเอกสารไปยื่นไปจ่ายเงินอันหัวบัตร
อืม
แล้วมีแต่ถ้าเอาบัตรคนละบัตรออก
โดยอืมคือสิพาน้องเอิญไปหาแม่เนาะเห็นบัตรเห็นบัตรแล้วหรือว่าแม่สิมาหาก็สิพาน้องเอิญไปเลย
นั่นแหละเพิ่นว่าว่าสิมาจักมันสงกรานต์นี่แหละจักวันที่เท่าใดยังบ่ฮู้จักสิมาบ่มาเฮาก็ยังบ่จักนะ
อืม โดยแม่เพิ่นก็ได้โทรมาหาอยู่บ่
บ่ได้โทรแต่มาแต่นครพนมยังบ่ได้โทรนะ
โอ้บ่ได้โทรมาหาเลย
บ่
อ๋อ
มีแต่ทางพ่อกับทางน้องนี่บ่แชตไปหรือว่าจั่งใด
ข้อยก็บ่ได้แซดนะ
แล้วก็ทางพ่อเพิ่นเนี่ยทางพ่อน้องเอิญเพิ่น
พ่อน้องเอิญก็แต่พูดแหละแต่มาแต่นครพนมพุ่นแหละโทรมา
อ๋อ แปลกเนาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่คือบ่เห็นโทรมาหาลูก
เออ
บ่เห็นโทรมาคุยมาหยังเนาะ
โทรมาแต่พุ่นแหละแต่มาแต่นครพนมเพิ่นว่าอย่าอัน
โดย
ดูหน้าไอ้ตัวเล็กหน่อยคนละก็จับอันหน้าน้องแงนขึ้น
อ่าเดี๋ยวบ่จอนก็สิขอถามขึ้นหลังเนาะก็มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนถามเข้ามาเนาะ อ่าเรื่องอ่าพ่อเอิญกับพ่อลาเพิ่นเป็นมาจังใดเนาะคือว่าอ่าคนไทยเอาลูกมาให้คนลาวเลี้ยง เรื่องมันเป็นมาจังใดพ่อบ่จอนก็ยังบ่เคยอ่าสัมภาษณ์ถามพ่อจักเทื่อเนาะ ให้เห็นแต่ในคลิปบ่พรเพิ่น
การ บ้านอัน <coughs> แม่น้องเอิญนี่เป็นหมู่กับเมีย พอลา
โดย
เป็นหมู่กัน เป็นหมู่กันแล้วบัดนี้เพิ่นได้ได้ลูกออกมา ได้ลูกออกมาแล้วบัดนี้ว่า คำว่าสิเฮ็ดงานมันเพิ่นว่า เฮ็ดบ่ได้บัดนี้นะ และเว้ากันกับเมียอันพอลานี่ว่าเอาให้ พอลาเลี้ยง ว่าเอามือผากเลี้ยงทีแรกนะ
โดย
ว่ามาให้พอลานี่ มาผากเลี้ยงมาเลยที่ได้โอนเงินโอนนะมาให้ ค่าเลี้ยงดูน้องนั่นแหละ
โดย
บ้านนี้แหละ เอามาให้ ก็ไปหับเอาอยู่สวรรณเขตน้องออกจากโรงพยาบาลนี่แหละ คลอดแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วเอากันเลย เมียคอยเลยไปหับเอาฮอดยามนาเลยเมียคอยมาเฮ็ดนาเด้เลยไปหับเอา
อืม
เพิ่นเฮ็ดใบผ่านแดนมาใบขาวมาแล้วก็ไปหับเอาอยู่เมืองสวรรค์
โดย
ไปหับเอาแล้วก็บัดนี้ก็เอาน้องมา เอาน้องมาแล้วก็ ฮอดเฮือนแล้วก็ ผูกแขนผูกหยังนี่แหละเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยมาเขาก็จำเขาแจเด้
โดย
เอาเขาแจแล้วก็บัดนี้แล้วก็
ประมาณนี้จักเดือนก่อน
ยังบ่ได้ฮอดเดือนเลย
โอ้
อ๋อ
ยังบ่ฮอดเดือนบ่
ประมาณนั้นทิศสองทิศนี่แหละออกจากโรงพยาบาลนะ
อ๋อพอออกจาก
อ๋อ
แล้วก็เอามาโลดเอาออกจากโรงพยาบาลแล้วก็เอามาแล้ว
โรงพยาบาลก็เอามาโลด อืม
แล้วก็เอามาฮอดบ้าน แล้วก็บัดนี้พอลาและถาม ว่าสิให้พอลาเลี้ยงให้หรือว่าสิให้พอลาเลย
โดย
พอลาว่าแนนี้ คำสิให้เลี้ยงให้แล้วก็แต่ละเดือนนะต้องโอนเงินมาให้เด้อค่าเลี้ยงเบิ่งแม่ปอกแป้มเพิดนมนี่แหละตอนนั้นมา
แม่นค่าเลี้ยงดูเนาะค่านมค่าแพมเพิร์ส
เออค่านมค่าหยังเจ้าของว่า
แต่ว่าเพิ่นฝากมาให้บ่
ก็บ่เคยผ่า
อ๋อเนาะพี่น้อง
อืม
ก็คือว่าบ่เคยฝากจักเดือนเลย
ก็บ่ได้เคยผ่าบ้านนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นำพ่อเอิ้นเบิดเนาะ
อ่า แม่น
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างครับมีแต่พอล่านี่แหละ น้องขายเป็ดขายไก่ซื้อนอกซื้อนมให้ลูก
โดย
นม
พอเราขอนำดาวแล้วก็บ่มีเงินในบัญชีแล้วอะ
อ๋อ
อะไรก็เพิ่นกา เจ้าของว่าสิแลคำว่าสิให้เลี้ยงให้แล้วก็โอนเงินมาคำว่าให้พอล่าเลยแล้วก็ บ่โอนมาก็ได้ แล้วตอนนั้นบ้านนี่แหละเพิ่นก็
แม่น
เพิ่นละเมื่อก็ว่าบ่ซี่แหละเพิ่นก็เมื่อแล้วก็พอลาแล้วก็เอาเงินให้ส่งค่ารถหมดประมาณ สาม สี่พัน
อืม
ห้าพัน นี่แหละส่งค่ารถ
มาก็ยังต้องให้พอลาส่งค่ารถไปอีก
สั่งค่ารถเมื่ออีก
อ๋อ
ตัวเองก็คืออันแบบว่าเขาก็คลอดลูกก็คือสิบ่มีเงินดอกคิดแบบนี้นะ
โดยโดย
ตัวเองก็ส่งค่ารถเมื่อประมาณ สาม สี่พัน ห้าพัน นี่แหละ ส่งเมื่อให้เพิ่นเมื่อ
ตั้งแต่พอลาเอาน้องเอิญมาเลี้ยงนี่ทั้งแม่ทั้งพ่อวันนี้เคยฝากเงินมาให้พอลาจักเทื่อ
บ่เคยสักบาทเลย
อ๋อ
บ่เคยสักบาท
ก็เป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง
อ่า บ่เคยได้นำเขาจากบ้านแล้วก็พอดีเมื่อประมาณได้เดือนหนึ่งแหละเดือนหนึ่งเดือนปลายนี่แหละเลย มาบัดนี้ เพิ่นละมาใหม่ ลบมาลบมาแล้วเห็นอันถือพัดลม หน่วยหนึ่งกับอันหม้อต้มน้ำนี่แหละถือมา
อืม
ถือมาแล้วก็ประมาณนอนได้มื้อ มื้อสองมื้อนี่แหละก็เมื่อบัดนี้ เมื่อแล้วก็ ก็ติดต่อกันบ่ได้เลยบัดนี้นะ
อืม
แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้มาเลย ก็เงียบไปเลย
คือว่าตั้งแต่นั้นก็บ่ได้เคยติดต่อกันเลยเนาะ
ก็บ่ได้เคยติดต่อเลย เออเออรอบสองนี่แม่นอันค่อยค่อยละว่าว่า ค่อยนะเอาอันน้องอยู่ มาเลี้ยงนี่ก็จะให้น้องเขาสมโนครัวก็ขอสิได้ใบเกิดน้องได้
โดย
ให้เอาใบเกิดมาส่งให้เด้อเจ้าของว่าสิและยันว่า
อืม
แบบหายไปเลยเฮาบ่มีหลักฐานหยังว่าน้องใหญ่มาว่าสิหั้นนะ
โดย
บัดเขาหายไปแล้วเฮาบ่มีหลักฐานหยังสิไปนำเขาว่าสิหั้นนะ บัดอยากให้พ่อลูกอันใหญ่มาแล้วให้ฮู้จักพ่อจักแม่เฮาบ่มีหลักฐานหยังสิไป หาในสายว่าสิหั้นนะเลย
อืม
เอาตัวนี้มาไว้เก็บไว้
โดย
กับอันที่ว่าอันใส่แขนนั่นเด้ของเด็กนั่นเด้ ก็เก็บไว้หมดหลักฐานนะ บ้านน้องใหญ่มาจังสิได้อัน สิได้ฮู้หั้นนะ
โดย
คือบ้านเมืองเฮาคือกูมื้อนี่ประกาศแบบสิหั้นนะมัน ตะกี้ก็บ่คิดดอกว่ามันมี YouTube คือกูมื้อนี้เนาะ สิได้ประกาศอันนี้ก็
อืม
ประกาศแล้วก็มีหลักฐานแล้วก็ยังคายอยู่สิหั้นนะ
โดย ก็คือพอล่าก็คือกล้าเนาะแบบว่าเอาลูกเขามาเลี้ยงแบบคือว่าบ่แม่นญาติพี่น้องของเฮา บ่แม่นอ่าสายเลือดของเฮาคือแบบเป็นหมู่คู่กันซื่อๆอ๋อ
เป็นหมู่คู่กันซื่อๆบ่ได้ฮู้จักกันอีกพอล่าแห่งบ่ฮู้แล้วมีแต่เมียเป็นหมู่กันกับอัน
ยอม
แม่น้องเอิญนี่
อืม
โดยโดย
เพิ่นฮู้จักกันเพิ่นทำงานนำกันแล้วเอามื่อให้อันเพิ่นเมียข้อยละว่าเอามื่อผัวอัน อันคอยเลี้ยงให้บัดซี่แหละแล้วโอนเงินมาให้ทหารมาแล้วก็ปัดเมื่อแล้วก็เงินทองก็บ่มีก็บ่ได้โอนมา พอละก็เลี้ยงน้องมา
อืม
นอกจากอัน เมียคอยเฮ็ดนาแล้วแล้วก็ไปแล้วก็ไปเอาผัวเลยบัดนี้
อ๋อ คือตอนเอาลูกมาก็เอามานำกันกับเมีย
เออไปเมียข่อยไปหาบเอา
อ๋อมาแล้วก็
ไปหาบเอานะเมียข่อยมาเห็นหน้าแล้วอันแม่และน้องเอิญนี่ตามมานำลัง
โดย
แล้วว่าให้บ้านนี้เพิ่นเว้ากันแล้วเลยเว้ากันแล้วบ้านนี้เลย แต่ไปหาบเอาว่าจะเอาน้องมาให้สินะเอาน้องมาผากเลี้ยง แล้วไปหาบเอาเมืองสวรรค์ พอดีบัดนี้เฮ็ดนาแล้วแล้วก็พอดีรถเมียก็ เมื่อเมื่อไปทำงานบัดนี้
ไปทำงานกับไปกับบ่มาเลย
เออไปแล้วก็บ่มาเลยก็ไปมีผัวใหม่
อ๋อ ตอนไปแรกๆกับพ่อก็ยังติดต่อทางเพิ่นได้อยู่ติหรือว่า
ติดต่อได้ทีแรกฮะ ประมาณนั้นเจ้าของว่าไปแล้วอย่าเฮ็ดคือคนอื่นเด้อ เพราะว่าเฮาก็ทุกข์ยากเนาะเวลาก็เลี้ยงลูกคนเดียว
โดย
ก็ย้อนอันความทุกข์ยากแล้วจะให้เมียไปทำงาน แล้วก็ได้เงินแล้วก็พามาจักว่าสิเป็นคือเขาเจ้าของว่าสิเห็นบ้านเมืองหมู่เป็นแซวๆโอ้ยเขาบ่เป็นคือเขาดอก เจ้าอย่าคิดนะนั่นลูกเขาก็ใหญ่มาแล้วเขาบ่เป็นดอกเพราะว่าลูกเขาก็ เป็นห่วงเขาเขาบ่เป็นดอกว่าสิแหละลูกก็ยังน้อยได้ตอนน่ะก็ดี
โดย
พอดีลำบากเลยนะคอยก็ดี
แม่นๆ
ก็เลี้ยงลูกน้อยแน่ พัดว่า อ้ายเขาก็ยังบ่ทันใหญ่หูจักความมาสิหั้นนะ
อืมตอนนั้นก็ลูกสองคนก็ยังน้อยอยู่เนาะ
เออยังน้อยแล้วก็น้องเอิญก็ น้อยๆพอดียากลำบากหั่นแหละไปแล้วก็ไปอันบ้านนี้เอื้อยเขาก็ทำงานอยู่พุ่นว่า
อืม
บ้านนี้เมียมึงหักกะความบ่สบายว่ะ เมียบ่สบาย มึงไปเบิ่งดูสิแหละ มึงไปเบิ่งดูท้องบ่บอกเอื้อยไปเบิ่งดูในห้องเขาสิแหละ เขาบ่สบายเข้าโรงพยาบาลเท่าใดถามน้องเขาดูว่าสิแหละ
โดย
ไปเบิ่งให้ไปเบิ่งห้องถามน้องเขาก็ไปต่างจังหวัดว่าสิแหละไปเข้าโรงพยาบาลอยู่พู้นว่า เจ้าของว่าคือไปฮอดพูน คำว่าอันโรงพยาบาลใหญ่ก็เมืองกรุงเทพและปัวคนก็ดีเจ้าของว่าสิไปว่า ของเขาของเขาบ่ได้มีแล้วเขาก็ ไปบ้านผัวเขาเลย ตัวเองก็แห้งทุกข์แล้วบัดนี้
โดยทั้งถูกทั้งเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังเนาะ ตอนนั้นก็ลูกก็ยังน้อยอยู่ตอนนั้นลูกจักปีพอลูกชาย
ลูกชายบอก ประมาณ สิบปลายปีนี่แหละ
อืม
ลูกชายก็ดี ลูกสาวก็ ตัวเองก็โอ้ยลำบากใจ
ช่วงนั้นพ่อหาหยังเฮ็ดหยังตอนนั้นเลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงทั้งน้องเอิญ
สิบ ก็เลี้ยงลูกกันเฮ็ดนาธรรมดานี่แหละ
อืม
ก็เลี้ยงลูกยามมันพอไปหันไปนี่ก็น้อง ลูกนี่เบิ่งลูกอันลูกชายลูกสาวนั่นแหละเบิ่งฮะเบิ่งน้องเอิญ เขาก็ไปตัวเองก็เอ้ยลำบาก คิดมากนะตอนนั้นก็ดีอยู่
โดย อยู่คนเดียวเนาะเลี้ยงลูกคนเดียว
เลี้ยงเออเลี้ยงลูกคนเดียวแล้วเฮาก็ยังมาเป็นอีกนะนี่ฮะนะ
เมียก็มาถิ่มมาปะเนาะ
เออนั่นแหละเขาคือใจดำแท้คิดไปคนเดียวก็หายได้
โดย
ทั้งเลี้ยงลูกทั้งมีป้าเนาะ
แม่ ซ้ำบ่นำมันบ่ เอาคนอื่นมาให้เฮาเลี้ยง
โดย
ก็มาเถมมาปะเฮาบ่สินะ
เพิ่นก็กล้าเนาะ
อืม
ยังบ่ฝากเงินฝากเอ่อยังมาให้ใช้อยู่พี่น้องมา
เงินก็บ่ฝาก
บ่
ให้ค่าเลี้ยงดู
บ่แม่น
บ่
นี่ก็ขึ้นกับพ่อลาเบิด
เออ
เก่งๆก็ฝากเงินมาซื้อนมเนาะให้ทางน้องเอิญแล้วพ่อหาเงินทางใดสิให้หาเงินนมเงินลูก
แม่น อันพอลาก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นั่นแหละ
อ๋อ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตามมีตามเกิดนั่นแหละนะ
โดย
บัดบ่มีก็บ่มีคือว่า แล่นหาใช้ก็บ่ทันก็ลางเทื่อก็ไปรับเอานมก็อยู่ห้านค้าเขาจังซี่นะ
โอ้ เป็นอาชีพเนาะ
อืม
อืม ไปรับเอา
ถ้าเป็นคนอื่นก็บ่กล้าเลยพี่น้องสิเอาลูกเอาเต้าไปให้คนอื่นเลี้ยงเนาะนอกจากหาญาติพี่น้องเฮา
แม่น
แม่นอยู่
ที่เฮาไว้ใจเนาะจังกล้าเอาลูกมาให้เลี้ยง อืม
เจ้าของว่าโอ้ยบัดซี่แหละเนาะอันชีวิตเฮาบัดซี่แหละบาปกรรมหยังเด้เจ้าของคิดคนเดียวนะ
โดย
บาปกรรมหยังเด้เลี้ยงลูกตัวเองแล้วเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยงผัดเมียผัดไปสิหั้นนะ คำว่าเออมาเลี้ยงแล้วก็อยู่นำกันบ่ คำบ่อยู่กับเอาเงินผากเงินผากทองมาให้เฮาเฮาดูแลลูกมันบ่นะเขาก็ไป
อืม พอล่าก็ยังว่าดีได้พี่น้องเลี้ยงอ่าน้องเอิร์ธใหญ่มากก็ยังอยากอ่าประกาศตามหาพ่อแม่ให้น้องเอิร์ธเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นคนอื่นนี่บ่บอกเลยพี่น้องเฮาเลี้ยงใหญ่มาเฮาสิอ่าเอาไปคืนพ่อแม่เขาก็อยากยากเลย
นั่นแหละคนอื่นเขาก็เว้านะ
อันนี้ แม่น
เขาว่าคือสิเอาอันอันเลี้ยงใหญ่แล้วคือสิเอาน้องให้คนอื่นคือสิเอาให้เขาไปสิแหละแล้วแต่น้องเขาเจะฟ้าของว่าเขาก็รู้จักเขาเลี้ยงเขาเขาก็สิคิดเห็นแต่ว่าเขาสิบ่ไปแต่ว่าเขาก็คิดไปสินะคนเดียว
ก็คือตอนนี้แหละคือว่ามาอ่าพ่อลูกพ่อหยังก็คือแบบคือบ่สนใจเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นคนอื่นก็ต้องอ่า ดิ้นรนและอยากมาได้อยากได้ลูกคืนไปอยากได้ลูกกลับไป
เออเห็นอยู่ใดเห็นหลายคลิปอยู่เห็นอัน เขาอัน พ่อแม่เขาคนอื่นนะ
แม่นคือตามหาแต่ละเคสเนาะบางคนก็เออคิดฮอดลูกให้นำลูก
เออ เออแต่ละเคส เขาก็โทรมาหาลูกสินะ
ก็โทรมาหาลูกคู่มื้อบางคนก็ คนก็อยากให้ลูกไปไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยัง
บัดเข้าบัดเออคือบ่คิดเจะของมาสินะแบบคือเฮาไปคือไปนครพนมมื้อนั่นแหละไปแล้วคือ มาแล้วก็บัดคือบ่สิแหละเขาก็บ่ได้ขอโทรมาเงียบตั้งแต่พุ่นเลย เขาบ่ได้โทรมา บ่โทรมาก็อย่าเจ้าของว่าสิแหละ ให้คอยแชตไปก็ไปเขาโทรไปเฮาบ่แชตบ่โทรไปได้ ย่านเขาเขาเว้าว่าเฮาอยากขอเงินเขาสินะคอยแล้วบ่โทรไปเขาโทรมาแล้วก็ห้ามไปสินะ
อืม โดย คือพอลาก็เกรงใจทางเพิ่นเนาะถ้าสิโทรไปก็ย้านแต่เพิ่นว่าไปขอเงินขอหยังเพิ่น
เกรงใจ ขอเงิน
อืม
บัดฮู้จักอันบัดซี่แลเสร็จมาขอเงินบัดซี่มาขอเงินโทรมาขอเงินบัดซี่แหละแล้วก็บ่โทรไปได้เขาเขาโทรมาแล้วก็รับเขาเขาบ่โทรมาแล้วก็ยาก จังใดจังใดเฮาก็ได้เลี้ยงน้องเขาเลยเด้ ถูกไปแล้วก็ต้องอดต้องทนนั่นแหละ ที่ให้เฮาโทรไปวันนั้นนี่เฮาบ่เว้า
โดย ก็ยังไข่เนาะน้องเอิญก็ใหญ่มากแล้วก็สบายแล้วพอบัดนี้เพิ่นก็อ่าใหญ่มากก็ได้ไปทำงานทำหยังกันน่าสิอ่ามาเลี้ยงพ่อลาเนาะคือน้องเอิญก็อยากไปอยู่บ่หาแม่ อยากไปอยู่นำแม่นำพ่ออยู่บ่
บ่
อืมถ้าให้ไปก็คือสิบ่ไปเนาะ
นั่นแหละอันคนอื่นก็ก็ว่าน้องเอิญน่ะ บ่อยากไปอันเจ้าว่าสิไปหาพ่อเขาว่าสิแหละ โอ้ยเจ้าของว่า แต่โทรมาเขาก็ยังบ่โทรเจ้าของว่าสิแหละ มันลูกก็เขาก็สิบ่คิดอยากไปดอกเจ้าของว่าบ่มีความผูกพันเจ้าของว่าสิแหละ
แม่น โดย
อัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่ไปอยู่แล้วเพราะว่าสินะ
โดยถ้าเป็นบ่าวจรบ่าวจรก็บ่ไปเนาะต้องอยู่กับอ่าคนเลี้ยง คนเลี้ยงดูเฮามาแต่ยังน้อย ความผูกพันเด้
คำแม่นว่าอัน คำว่าน้องอยากไปหาบ่แบบคือคนไทยอันคนอื่นหั้นนะเห็นในคลิปเขาก็โทรมาโทรมาหาลูกเต้าเขาแต่ละมื้อแต่ละเว้นเออสิผมว่ามีความผูกพันอยู่นั่นนะ
แม่น โดยแม่น
สิอยากไปอยู่ อันนี้พาว่าบ่ได้มีความผูกพัน เฮิงจ้ะว่า จนสิตั้งแต่วันที่เท่าใดเฮาไปเนาะ ไปนครพนมนะแต่พูดแหละก็ยังบ่ได้โทรมา
อืม
วันที่ยี่สิบสี่
เข้าไปเนาะเข้าไปเมืองเนาะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ก็จะพูดแหละก็บ่ได้โทรมาเลย
อืม เรื่องราวของเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ พอลาก็พาน้องเอิร์ธไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังเนาะก็สิ อ่าพาเพิ่นไป อ่าเฮ็ดบัตรประชาชนไทยพี่น้องเอ้ย ก็สิให้อ่าทางพอลาเพิ่นอ่าฝากช่อง YouTube เนาะชื่อช่องพอลาแนวใดเดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาไปติดตามทางพอลาเพิ่น
เฮ็ดจังไดก็ฝากช่องอันพอล่าน้องเอิญเด้อ
เป็นภาษาไทยบ่
ภาษาไทย
อืม พอลาเพิ่นก็
เป็นภาษาไทย
โดย พอลาเพิ่นก็ตั้งช่อง YouTube ใหม่เนาะพี่น้อง
มีอันบ่าวลาวตั้งให้บ่าวลาวตั้งช่อง YouTube ให้
โดย
ขอฝากช่องพอล่าน้องเอิญเด้อ
โดย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบจอยกับบอน้อยกับสีคออ่าจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งให้บจอยนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี
สบายดี
สบายด
สบายดี
สบายีดี
สบายดี
โดย